สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาเรียนกับคุณครูเข็มชุดาวงศ์ผาติกรนะคะ วิชาเบเกอรี่เบื้องต้นค่ะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับคุกกี้บราวนี่ค่ะ เรากันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของคุกกี้บราวนี่นะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลทราย เนยสด ช็อกโกแลตชิพ ช็อกโกแลต ไข่ไก่2ฟอง ผงฟู และเกลือ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราร่อนแป้งก่อนค่ะ เอาแป้งอเนกประสงค์นะคะ ใส่ก่อน ตามด้วยผงฟูค่ะ และเกลือค่ะ ร่อนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ เมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยเราจะเอาเนยสดและช็อกโกแลตนะคะ ไปใส่ไมโครเวฟเพื่อให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ ก่อนจะเข้าเตาอบนะคะ ก็ให้เอาพลาสติกแรปอาหารนะคะ ซีลปากถ้วยก่อนนะคะ แล้วค่อยนำช็อกโกแลตใส่ไมโครเวฟค่ะ งั้นเราเวฟให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ เมื่อช็อกโกแลตเริ่มละลายนะคะ เราจะมาคนอีกทีหนึ่งให้ช็อกโกแลตกับเนยสดนะคะ เข้ากันเป็นเนื้อเดียวค่ะ คนให้เขาละลายนะคะ หลังจากนั้นก็พักเขาให้เย็นค่ะ หลังจากที่ละลายแล้วนะคะ เราจะต้องคนไปเรื่อยๆให้ช็อกโกแลตขึ้นเงาค่ะ นะคะ เขาจะเริ่มเนียนขึ้นนะคะ แล้วเขาจะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อคนจนขึ้นเงาแล้วนะคะ เราจะพักช็อกโกแลตที่เราคนไว้เนี่ยให้เย็นค่ะ เมื่อเราทำช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตีไข่ค่ะ โดยใช้ไข่2ฟองนะคะ จากนั้นเนี่ยใส่น้ำตาลทรายค่ะ และตีให้ขึ้นฟูค่ะ เมื่อตีไข่กับน้ำตาลทรายจนละลายนะคะ จะได้ลักษณะขึ้นฟูขาวค่ะ หลังจากตีไข่จนขึ้นฟูแล้วนะคะ เราก็จะใส่ช็อกโกแลตลงไปค่ะ จากนั้นตีต่อให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อตีช็อกโกแลตให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ ตะล่อมแป้งให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้ากันแล้วเราจะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเรานำเนื้อบราวนี่ออกจากตู้เย็นนะคะ เราก็จะมาตัก ด้วยสกู๊ปไอติมนะคะ ให้เป็นก้อนกลมค่ะ เมื่อตักเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำคุกกี้บราวนี่ที่เราหยอดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าเตาอบที่ไฟ 175 องศาซีบนล่างนะคะ นาน 15 นาทีค่ะ เมื่อครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราจะนำออกจากเตาอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ รอพักเขาให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะแซะออกจากถาดได้ค่ะ วันนี้คุกกี้บราวนี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาออกมา ผิวสัมผัส หน้าเป็นฟิล์มนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการสาธิตการทำคุกกี้บราวนี่เท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเรามาชมกันว่าสัปดาห์หน้าครูจะสาธิตอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ